สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เราเดินทางมาฮอดโดมแล้วครับ มาถึงโดมแล้วครับ แต่ว่า ต้องสิเอา ของเรานี่ ไปซักอยู่บ้านก่อนเลย ถึงเมื่อกี้ครับ เอาชุดก่อน ก่อนอื่น โอ้ คือมีคณะเชิดสิงโตบ่เนี่ย <laughs> รถ นี่คือ บรรยากาศอยู่โดมลานสุด จะเอารถผมออกไปก่อนนี่ ไปดูน้องน้ำเงินเราก่อน ดูน้องน้ำเงินเรานะครับ รถก็สีลายนะครับ เป็นยังไงเนาะรถผู้ขา อย่างอยู่คือเก่าปะเนาะ เหมือนเดิมไหม โอ้สวัสดีครับพี่เต้ครับสวัสดีครับป้า โอ้เบชี่ ป้าดแบโอ้ยมือนี้คือสิไปได้ซักชุดอย่างเดียวได้ล้างรถน้ำพร้อม <laughs> จอดถึงมองโพด ป้าด แจ็คพอตเขาจะเปลี่ยนมองจอดแล้ว โอ้เนาะ ปาดอุดมสมบูรณ์แท้ เช็คลมก่อนขั้นแรก ไปเติมลม โอ้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเอารถไป ขนของครับเดี๋ยวค่อยพอกัน ครับพี่น้องมาหันนะครับทำการเอาลูกไส้ไป เติมลมแล้วก็ เช็คโซ่นะครับเช็คน้ำมัน โซ่นะครับ เอาไปเฮ็ดให้ แล่นได้ซั่นต่อไป นะครับว่างั้นมันบ่มีลม มาจากร้านซ่อมรถนะครับกำลังสิไปเก็บของครับ เก็บของเพื่อที่จะเอา ขนของไปซัก เอาชุดเพชรก่อนนะครับเพราะว่า ชุดเต้นนี่มันยังอยู่ในรถลังต้องถารถลังมาเขาจะสิเปิดรถลังเอาลังลงแล้วก็เอาชุดเต้นไปซักได้ ครับแต่ตอนนี้เราจะทยอยขนของไป นะครับเพราะว่าขนไปไม่หมดรอบเดียว แล้วมันกลับโดมแล้ว มาแต่ เอารถไปเติมลมมาขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้อง โอ้พี่น้องออกออกรับไปเดือนนึงจนเข่าถอกแล้วครับ เข่าถอกสิสุกแล้วนี่เบิ้ง ตอนออกไปเขายังบ่ถอกเลยพี่น้องตอนนี้เข่าถอกแล้วครับ ดู เออโอ้ <laughs> โดดเข้าไปแล้วป้าเฮา ขนของการเพราะว่าเพิ่นสิเอารถบัส ไปอันนี้เด้
อันเป็นใช้มากกว่า
เออปวด <laughs> เอารถไปเติมลมมาครับ โอ้คณะ เสือสีตัว วันนี้เฮา นี่มาหอดหวังแล้ว นี่พูดอะของหลายๆ นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวซักเสื้อผ้าเสร็จผมจะเอาไปล้างเพราะไปจอดถือหมองอีหลี
ฝากนำแหน่
อ่ะ
ฝากนำแหน่
ฝากยังพอ
ล้างรถ
ผมฮะ
<laughs>
อุ้ยอย่าว่าให้ผมล้างรถบัส
อ่าดังแท้เด้อ
สะดุ้งเลยดินี่ล้างรถบัสนี่ เติมลมเรียบร้อยเช็คยาง เช็คน้ำมันเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือเอาของ ไปเก็บบ้าน ไม่เอาไปเก็บดอกพี่น้องไปซัก ดี
ไปก็บ่เห็นรถ
อันไหนครับ
ว่าสิยืมรถ
โอ้ผมก็มากี่คนของพอดีไหมครับ
เอาว่าจะบ่รับง่ายไหม
บ่ดับก็บ่ได้ไปเฮ็ดง่ายล่ะรถ
<laughs> ไม่รู้เขาเจ้า
ตอนท้ายตอนท้ายพระเอกที่แล้วไป
ว้าว
ไปแต่ขาไปเถอะละขากลับบ่สิยากก็ดอก
อันไหนครับ อ๋อ
ถือให้ดอก
คือมันก็มาสุดทางผมคือเก่าครับ เดี๋ยว คนของมารถปิกอัพ
ซื้อรถพ่วง
อันไหน
ซื้อรถพ่วง
บ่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 
บ่ยกล้อแหม
อ๋อทางหลังทางหลัง
ข้างหลัง
คิดอยู่เด้แต่ว่าปิดวงก่อนเพราะว่าผม ปิดวงผมจะเอาคันนี้ไปเที่ยวจังนี้พอ
ไปเที่ยว
แมนแต่ว่าจะไปเที่ยวไสอย่าท่านถามยังบ่ฮู้
โอ้ยยันไปนำก็ว่าเถอะ ผมบ่ทันตอบดอกยันพ่อไปนำติ
โอ้บ่ย้าน บรรยากาศ ตอนนี้ถ่ารถลังมาใช่ไหมรถลังมาไปนี่ รถลังยังไม่มาใช่ไหม พี่น้องยักษ์ใหญ่จอดไว้เดือนหนึ่ง อยากยงยักษ์ใหญ่เต็มเลย เฮ้ยบนเงิน อะไรนะครับ อะไร เอา
ยังแต่ย้านสตาร์ทบ่ติด
เอา เป็นอย่างติดบ่
ย้านติดอยู่ แต่มันเป็นวูบๆจั่งใดดอกบ่คือเก่า
เอาจอดดนเนาะ
เพราะมันจอดโดนหลายมื้อ
นี่แหละข้อเสียของรถจอดดน เอาจั่งใดต่อเรา ก็น่าสิสองรอบแล้วครับ เพราะว่า รอบเดียวน่าสิบ่หมด จบคลิป จบคลิปนี้ก่อน จั่งค่อยกลับบ้านไปซักผ้า รถลังเพิ่นสิมายามใดน้
ถ้ามีเวลาจะเอาไปเฮ็ด
อรถลัง
ครึ่งมือ
เอาไปเฮ็ดหยังพ่อ เอาไปทำอะไร
ล้างแอร์ล้างแผงแอร์ข้างบนแล้วก็เช็กพัดลมข้างบน
ครับ ครับ
เพราะว่าให้มันเรียบร้อย
ครับ
เวลาเราไปจั่งบ่มีปัญหากลางทาง
ครับ
เช็กไว้ก่อน
มันมีเวลานะพ่อเนาะ
นะ
เพราะปกติแล้วคัน คันเป็นรถที่เขาถ้านี่ก็ธรรมดาเขาสิเช็กตลอดเนาะแม่นบ่
เช็กตลอดมีเวลาไปเช็กไว้ก็ดีเทื่อลางเทื่อ
โอ้พี่น้องผมคือสิโตนกล่องใส่ของผมแท้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
แอร์บ่เย็นแอร์หยัง
มันบ่ได้เก่าเดะครับ แต่ว่าขี้นกมัน <laughs> ขี้ใส่ซื่อ ล้างแล้วก็น่าสิออกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มาฮอดโดมแล้วครับ ต่อไปก็คือภารกิจต่อไปก็คือการเคลียร์ของ ล้าง ซัก ตาก ล้างรถพร้อมพี่น้อง พู้นล่ะมื้อนี้น่าสิบ่ได้นอนแล้วพู้นไปนอนยามคืนนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนก็ได้งีบอยู่ก็บ่ปานใดนะครับ ถือเวลามื้อนี้มันพักผ่อนก็ถือโอกาสสะสาง <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับคุณหมูเด้งครับ
ครับ ครับผม
โอ้ย
เด้ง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 
ไปนอนไปหานอน หรือสิไปซอยอ้ายซักผ้ายินดี ฮะซักว่าโอ้ <laughs> โอ้ยซักใส่เกาะโอ้ โอเค พี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ถึงโดมโดยสวัสดิภาพแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ